พูดซะอย่างกับเขาเนี่ยเป็นคนโสด เขาไม่ได้โสดนะ เขายัง มีตัวตนอยู่นะน่ะ เขายังอยู่นะ ถูกไหมล่ะมีเหตุผลอะไรนะครับ <coughs> ใช่ถ้าเขารู้นี่ไม่ต้องพูดถึงอ่ะแอดว่าเขาไม่ได้เล่นโซเชียลถ้าเขาเล่นโซเชียลเขารู้แล้วทำไมเขาถึงหัวร้อนเรื่องภาพหลุด เขาทำไมหัวร้อนเขาทำไมโกรธ โมโหเป็นฟืนเป็นไฟเพราะอะไร กระทั่งเป็นรูปธรรมดาเนี่ยถ้าคนเรามันไม่มีอะไรถ้าเขารู้กันเลยมันจะไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลย <laughs> ถูกไหม เขาเห็นก็เห็นไปสิเพราะว่าเปิดตัวไปแล้วไง แล้วจะมาโกรธทำไมมาโกรธที่คนที่โพสต์ทำไม มันก็ต้องสบายสิมันไม่มีปัญหาแต่อันนี้โอ้โหโกรธเป็นฟืนไฟไม่ได้อย่างงู้นอย่างนี้เสียหายนู่นนี่นั่นมันเสียหายตรงไหนอ่ะ มันไม่ได้เป็นอะไรที่มันเสียหายนี่นะครับ นะ ถ้าขานั้นเขาไม่ปิดบัง ถ้าขานั้นเขาไม่ปิดบังบ้านใหญ่ ถามหน่อยว่าใครจะเสียหายกันแน่ <laughs> ถามหน่อยว่าใครจะเสียหายกันแน่ถ้าเขารู้ ถ้าเขารู้เนี่ย โอ้ยดูไม่จืดงานนี้ FC เอาจริงๆ เป็นข่าวใหญ่แล้วข่าวเนี้ย บันเทิงด้วยเพราะมันไม่ใช่ความรักปกติใช่ไหมถ้าเป็นความรักปกติเนี่ยมันไม่มีปัญหาเลยอันนี้มันผิดปกติ ใช่ แต่แอดว่าเขายังไม่รู้ตาป่านนี้ถ้าเขารู้เนี่ยโอ้โหงานนี้บันเทิงแน่นอนแอดกล้าเชื่อว่า คือ100ครอบครัวนะ100ครอบครัวถ้ามีปัญหาแบบนี้แอดว่ามันต้องมีปากเสียงอะเอาพูดง่ายๆนะ ผู้หญิงถ้าไม่พูดอะไรเลยก็เป็นใบ้เท่านั้นแหละ <laughs> เป็นใบ้ นะ ถ้าไม่ได้พูดอะไรเลยถ้าอยู่เฉยๆถ้ารู้แล้วอยู่เฉยๆเนี่ยเขาคงเป็นใบ้ไปแล้ว พูดอะไรไม่ได้นะแต่ถ้าเขามีสติสัมปชัญญะดีๆเนี่ย ใช่ระเบิดลงจะเหลือล่ะ ครอบครัวเป็นร้อยครอบครัวเนี่ยถ้ามีปัญหาตรงนี้แอดเห็นทั้งร้อยร้อยก็ทั้งร้อยอ่ะก็มีปัญหาตลอด มีปัญหาแบบนี้ตลอดก็คือมีทะเลาะเบาะแว้งกัน มีประเด็นกันเถียงกันนะ แล้ว ถ้าเขามีความระแคะระคายนะ เขาจะเป็นคนสืบ ถูกไหม หรือจะไปถามเจ้าตัวเขาจริงๆเขาก็ไม่ยอมรับอยู่แล้วถูกไหมเขาก็ไม่ยอมเขาอ้างนู่นอ้างนี่ไปทั่วถูกไหมล่ะคนเรามันอ้างได้อยู่แล้วโอ้ยเพื่อนกัน โอ้ไปเจอวันนั้นไปงานบุญแล้วไปเจอกันก็พอดีขอมาถ่ายรูปด้วยก็ไม่มีปัญหาอะไรอันนี้แหละ มันเป็นจุดเริ่มต้นว่าเขาต้องเสาะหา ต้องเสาะหาคือจับให้ได้คาหนังคาเขา แล้วคุณจะต้องไม่ว่าง อาจจะวันสองวันสามวันอาจจะมีธุระไปนู่นไปนี่เห็นไหม มันมีการออกเดินทางออกต่างจังหวัดมี มันมี FC เพราะว่าเพื่อนๆเคยใช้วิธีนี้มาเยอะแล้ว อยู่บริษัทเนี่ย บอกกับเมียบอกว่าเดี๋ยวจะไปออกไซต์ออกต่างจังหวัด แล้วช่วงออกจังหวัดช่วงไหนรู้ป่ะช่วงปีใหม่ <laughs> ช่วงปีใหม่ ออกไป คราวนี้เมียด้วยความสงสารผัว ด้วยความปรารถนาดีจากผัว ก็เลยโทรศัพท์ไปหาลูกพี่เพราะมีเบอร์ลูกพี่อยู่ บอกว่าเนี่ย ผัวหนูวันหยุดเนี่ยไม่ได้หยุดนะวันปีใหม่เนี่ยไปทำงานที่ต่างจังหวัดนู่นนี่นั่น เนี่ยเป็นห่วงเขาบอกว่าเขาอาจจะหนาวนู่นนะอาจจะหนาวเดี๋ยวจะฝากผ้าห่มไปให้เนี่ยเขาไปหลายวันด้วยไปเป็นสัปดาห์เนี่ยจะทำยังไงนู่นนี่นั่นเห็นไหม ความลับแตก FC ความลับเลยแตก หัวหน้าบอกโอ้ยเขาไม่ได้ไปไหนนี่โอ้เขาหยุดกันทั้งหมดเลยเนี่ยไม่มีใครไปไหนแผนกนี้ไม่มีเลยเขาว่างั้นโอ้โหเมียถึงจ้า <laughs> เมียร้องอะเลยฮะ มันบอกว่ามันจะไปต่างจังหวัดว่างั้นไปหลายวันเลยล่ะ เพราะว่าช่วงเทศกาลเนี่ยเขาว่างั้นโอ้ไม่ว่างเลยโอ้เมียด้วยความเป็นห่วงผัว กลัวผัวจะไม่สบายอาจจะหนาวเหนาวเนี่ยจะฝากผ้าห่มไปให้ โทรไปหาลูกพี่มันว่าแต่ลูกพี่บอกว่าไม่มีใครไปไหนเลยมี หยุดทั้งปีนี้หยุดหมดเลยเขาว่างั้นโอ้โหแค่นั้นแหละ <laughs> เมียก็ได้เก็บ ความในใจนั้นเอาไว้ จนกระทั่งปีใหม่ผ่านไปผัวกลับมาสิ <laughs> เมียก็เลยถามว่าเจอหน้าผัวก็เลยถามว่าเป็นไงเหนื่อยไหม ก็ถามงี้ ผัวก็เลยพูดเลยโอ้โหรีบต่อคอนเทนต์เลย โอ้โหเหนื่อยมากตัวเองโอ้โหพี่ไปโทษทำงานเลยนะ ลูกน้องก็ไม่ค่อยมีด้วยน้อยด้วยก็ต้องทำงานเหนื่อยมากเลยนะ โอ้โหแค่นั้นแหละเมียขึ้นเลย <laughs> นะโอ้โหเขาจะไหลตามน้ำไงผัวไหลตามน้ำนะครับเหนื่อยมากเลยช่วงนั้นนะเขาว่างั้นไปต้องเป็นสัปดาห์ ที่ไหนได้ เมียบอกกูโทรไปถามลูกพี่มึงแล้วนะเขาพูดงี้เลยกูโทรไปถามลูกพี่มึงแล้วนะว่าลูกพี่มึงบอกว่า เขาไม่ได้ไปไหนเลย สั่งหยุดหมดเลยเขาว่างั้นโอ้โหงานเข้าเลยกู <laughs> งานเข้าแล้ว <coughs> นี่คือเหตุผลนะ FC นี่ยกตัวอย่างให้ฟังเป็นแบบนี้เลยนะครับ <coughs> เล่ห์เหลี่ยมมันมีเยอะ นะคนเราใช้เล่ห์เหลี่ยมมันมีเยอะเพราะฉะนั้น มันต้องให้ฟังจากปากของเขาเอง นะต้องเห็นชัดนะครับถ้างั้นเราจะเชื่อทางนี้ไม่เชื่อหรอก FC ไม่มีใครอยากจะเชื่อเขาหรอก มันไม่น่าเชื่อถือ เป็นแบบนี้นะครับ ท่อแป๊บใช่ไหม <laughs> ตีจนแป๊บงอเลยล่ะ <laughs> เห็นไหม <coughs> เอาง่ายๆอ่ะ ขนาดเขาอ่ะ ถูกไหม เขายังยอมไม่ได้เลยว่าอดีต ไปมีเด็กไปมีคนอื่น FC ก็รู้ไหมว่า เขาก็ยอมไม่ได้ เขาถึงมีปัญหาบ้านแตกสลายขาดกันเห็นไหมเขายังยอมไม่ได้เลยแล้วถามว่า บ้านใหญ่เขาจะยอมไหม ขนาดขานี้เขาแท้ๆตัวเขาเองเขายังไม่ยอมเลย เขายัง เล่นซะอดีตนี่ดูไม่จืดเลย เลิกเด็ดขาดเลยเห็นไหมบ้านแตกสลายขาดเลยฟ้องร้องกันดูไม่จืดเลยเป็นไง ก็เพราะอะไรก็เพราะว่าไม่มีเด็กไง <laughs> เพราะไม่มีเด็ก นั่นไงก็คือขนาดนั้นเขายังไม่ยอมรับภาษาอะไรเนี้ย ร้อยกับทั้งร้อยนะมีปัญหาทุกคน ครอบครัว ถ้าเรื่องอื่นนะมันพอคุยกันได้ถูกไหม เรื่องไปกินเหล้าไปเล่นการพนันบ้างอะไรบ้างอันนี้เขาก็เต็มที่ก็บ่น แต่ถ้าเรื่องผู้หญิงมันเป็นเรื่องคอขาดบาดตาย FC มันเป็นเรื่องใหญ่ <laughs> สำหรับผู้หญิงในเรื่องนี้ ถามหน่อยนะครับเขาจะยอมไหม แล้วก็ไปปรนเปรอมีเงินก็ไปปรนเปรอนะถ้าเกิดลูกเขามีเนี่ยเอา FC <coughs> เขาจะให้ลูกเขาเนี่ยเมียเขาจะบอกเฮ้ยมึงให้ลูกกูไม่ดีป่ะเหรอให้ลูกมึงไปให้เขาทำไม โอ้มันเกิดปัญหาแน่นอนเอฟกล้าพูดได้เลยปัญหา108เลยล่ะเกิดเข้ามา แอดถึงไม่เชื่อไง ว่า เขาจะยอมรับจริง เขาจะยอมรับแอดไม่เชื่อเขาเลย ไม่น่าจะเชื่อเขาได้ คำพูดที่ผ่านมาที่เราฟังเขาพูดมา เขาโกหกเรามาตลอด <coughs> แล้วแม่นอกไส้บอกนี่โอ้เขาฟังมาแล้ว เราก็ฟังคนนี้มาแล้วก็เชื่อเขาบอกโอ้ยแน่นอนโอ้ยิ่งแม่นอกไส้ยิ่งไม่เชื่อใหญ่ ขานี้พูดไม่ต้องถามนะครับ ใช่ครับผม อันนี้เรายกตัวอย่างให้ฟังไงยกตัวอย่างว่าแค่ไปเล่นการพนันเล่นอะไรเนี่ยผู้หญิงมันเขาก็ไม่ได้สนใจหรอกอันนี้ก็บ่นถูกไหมแต่ถ้าเป็นเรื่องผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงเขาไม่ยอมมันเป็นเสียศักดิ์ศรีครับมันเป็นศักดิ์ศรี <laughs> มันเป็นศักดิ์ศรีมันเหมือนดูหมิ่นนะครับฆ่าได้แต่หยามไม่ได้เรื่องนี้บอกตรงนะครับฆ่าได้แต่หยามไม่ได้เฉพาะเรื่องนี้นะเรื่องอื่นไม่มีปัญหานะคุยกันได้ แต่เรื่องนี้คุยกันไม่ได้หรอก มันเหมือนกับเป็นหยามเกียรติกัน <laughs> มันต้องเจอไง มันต้องเจอแอดก็ไม่เชื่อหรอกว่าเขาจะเป็นแม่พระ แม่พระนะครับ ถ้ากินเหล้าใช่ไหมผู้หญิงล้วนๆเนี่ย <coughs> เขาจะเป็นแม่พระแอดไม่เชื่อ เพราะว่า มีเรื่องนี้เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้ว FC ก็ลองคิดดู งานนี้นะครับถ้าเขารู้นะครับบอกได้เลยว่า บ้านเนี่ย หมุนแน่นอน บ้านหมุนแน่นอน แอดไม่เคยเชื่อเขาเลยล่ะ ในคำพูดของเขานะครับ เพราะว่าเขาเคยสร้างประเด็นมาแล้วไง <laughs> สร้างประเด็น คือ อดีตเนี่ยเขาพังเพราะใครพังเพราะแผนของเขาเองเขาสร้างแผนขึ้นมาเนี่ยเราเชื่อเลยว่าเขามีแผน งานนี้เขามีแผนแล้วขานี้ที่จะทำแบบเนี้ยเพื่อไปคบเนี่ย เขาเพื่ออะไรเขาเกาะไง คืออนาคตข้างหน้าเนี่ยบอกตรงว่าอนาคตข้างหน้าของเขาเนี่ยเขาไม่สามารถจะอยู่กับ FC ได้ตลอดเวลาแบบนี้ไม่ได้ ใช่ จะตายไปข้างหนึ่งเลยแบบนี้ใช่ไหมก็ใช่อ่ะสิ คนเราถ้าอยู่กันมาหลายๆปีเนี่ยนะครับอยู่กันมาเป็น 10-20 ปีแล้วมีลูกมีอะไรด้วยกันเนี่ย มันยากเขารับไม่ได้หรอก เขาต้องลุยแหลกลานนะเอาพูดง่ายๆลุยจนถึงที่สุดอ่ะสุดท้ายก็ต้องแยกย้ายจากกันไปมันก็เป็นเรื่องปกติใช่ไหม ก็ว่ากันไป ทำยังไงได้นะ ในสถานการณ์แบบนี้ แต่ก็ยังว่าแหละ แต่ทางนี้เขายังโอเคอยู่นะ <laughs> เขายังรักบริสุทธิ์อยู่นะแต่คุณอย่าลืมว่า เขาไม่ใช่ตัวเปล่าเล่าเปลือย คุณจะไปแย่งเขาเหรอนะครับ คุณจะไปแย่งเขาเหรอมันถูกทำนองคองธรรมไหมถูกไหมล่ะ นี่ตรงนี้แหละ ถ้าเกิดเขาเลิกลาจากกันแล้วเนี่ยหย่าร้างกันไปแล้วเนี่ยโอเคมันไม่มีปัญหานะครับ ถ้ามันคาราคาซังอยู่เนี่ยปัญหามันมาแน่แอดพูดได้เลย ปัญหามีแน่ คุณจะพูดยังไงก็แล้วแต่มันผิดศีลธรรมเอาพูดง่ายๆ ผิดทำนองคองธรรมผิดศีลธรรม แต่ว่าแอดว่าเขาเนี่ยเขาไม่สนใจเรื่องศีลธรรมคุณธรรมหรอกแอดเชื่อ <laughs> เขาไม่สนใจอ่ะ มันเหมือนกับการแย่งเข้ามานะ ถูกไหมมันเหมือนการแย่งเข้ามา มันไม่ work ตรงนี้แหละ เหมือนเป็นการแย่งมา มันผิดตรงนี้ผิดแน่นอน และแอดจะเชื่อได้เลยนะครับว่า บ้านใหญ่เขาไม่รู้ บ้านใหญ่ไม่รู้แน่นอน ถ้าคนรู้เนี่ย ต้องมาพูดเลยออกมาพูดเลย ไม่อยากคิดใช่ไหม มันแน่นอนอยู่แล้ว FC โอ้โหใครจะไปรับได้ถูกไหม ใครก็จะไปทนได้แบบนี้ไม่มีใครก็ทนเรื่องนี้ได้หรอกเชื่อได้เลยผู้หญิงทุกคนนะ ขนาดเขาเองน่ะเขายังทนไม่ได้เลยอดีตเป็นไง เลิกกันเขาเพราะอะไร ก็เพราะตรงนี้ไง เรื่องผู้หญิงไม่ใช่เหรอ <laughs> บาปกรรมมันจะย้อนกลับมานะแอดว่าบาปกรรมนะที่ทำเอาไว้ ย้อนกลับมาหาเขานะคอยดูกันแล้วกัน เขาก็จะเจอการแหกอกแบบนี้นะ แล้วคุณจะออกไปแบบไม่ได้อะไรเลย ออกไปแบบไม่ได้อะไรเลย ออกไปแบบ คว้าน้ำเหลวอ่ะ <coughs> เพราะทางนู้นเขาไม่ยอมเลย ถ้าไม่ยอมเนี่ยเขาประกาศ ในโซเชียลเมื่อไหร่ก็พินาศเมื่อนั้นแหละ <laughs> ถ้าประกาศในโซเชียลเมื่อไหร่นะงานนี้งานเข้านะ FC บอกเลยงานเข้าแน่ๆบันเทิงแน่นอน แล้วประกาศ กล้องโลกเลยแล้วครับสื่อลงสื่อหลักนี่รู้หมดเลยคราวนี้โอ้โหนะครับ รักสามเศร้าเลยนะ สวัสดีครับแม่ไก่เถื่อน กลายเป็นรักสามเศร้านะ คือตอนนี้นะ FC นะเราฟังแต่ฟังแต่ฟาร์มฝ่ายเดียวไงฟังเขาพูดฝ่ายเดียวไง ก็พูดนี่มันก็ดูดีสิถูกไหม แต่ถ้าเราอยู่ฝั่งนู้นเนี่ยฝั่งบ้านใหญ่เนี่ยสมมุติเราอยู่ฝั่งบ้านใหญ่เนี่ยเราจะยอมรับได้ไหมล่ะ <laughs> เรายอมรับไม่ได้นะ เราพูดกันตรงๆอ่ะ ใช่รอดูผลงานอย่างเดียว เนี่ยเห็นกันชัดเจนบอกได้เลย คือถ้าเขาเห็นภาพเนี่ยนะครับเขาเห็นภาพถ่ายคู่กันแล้วลงโซเชียลเนี่ย เขาก็ต้องถามแล้ว เขาต้องถามแล้ว ว่ามันเป็นใคร <laughs> มันเป็นใคร มันอยู่ไหน เห็นไหมเขาจะถามคำนี้เลย คำแรกๆที่ออกจากปาก บ้านใหญ่เนี่ยเขาจะถามว่ามันเป็นใคร มันอยู่ตรงไหนมันอยู่ที่ไหน เขาจะถามงี้เลยอ่ะ แล้วเขาจะไล่สถานะเลยว่าเพราะอะไรยังไงแบบไหนไปเจอกันยังไง เขาจะ ถามเอาจนหมดอ่ะคือ ให้สอบสวนนะครับ ให้คายความลับออกมาให้หมด เจอกันที่ไหนยังไง <laughs> นะ แล้วก็ไปพักที่ห้องรับรองได้ยังไง แอร์พอร์ตอย่างเงี้ย จีก็เห็นนี่นะครับ มันชัดเจนไหม เพราะฉะนั้นความน่าเชื่อถือนะมันไม่มีหรอกนะครับ คุณพูดได้แต่เขาจะเชื่อคุณหรือเปล่าแค่นั้นเอง เขาไม่เชื่อหรอก ไม่มีใครเชื่อเลยคำพูดเลย ถ้าคุณเป็นคนที่พูด ความจริงมาโดยตลอดเนี่ย เราก็จะเชื่ออยู่นะ พูดความจริงมาโดยตลอด เป็นคนที่ไม่หลอกลวงใคร ไม่ปิ้นป้อน ไม่อะไรใครทั้งนั้นเนี่ย เราก็จะเชื่อเขาอยู่นะ แต่ที่ผ่านมามันไม่ใช่เป็นอย่างนั้นไง FC เชื่อถือไม่ได้สักเรื่องหนึ่ง เรื่องที่ไม่น่าโกหก ก็โกหก อะ เห็นไหม อย่างเรื่องที่ ขึ้นเขากับไม่ขึ้นเขาเนี่ย ถามหน่อยเขาโกหกทำไม บอกขึ้นไปมันก็จบแล้ว <laughs> มันมีเหตุผลอยู่แล้วถูกไหม แค่บอกว่าคิดถึงแล้วก็ขึ้นเขา ไม่มีใครเขาว่าเลยนะบอกอ่ะ ถูกไหม แต่ไปเถียงเขาบอกว่าไม่ขึ้น ไม่เคยขึ้นเลยนู่นนี่นั่น ไปเถียงทำไม ไปพูดแบบนั้นทำไม มีประโยชน์อะไร เนี่ย เรื่องแบบเนี้ย มันไม่สมเหตุสมผล บอกไม่ขึ้น ไม่เคยขึ้นเลย ถ้าขึ้นก็เอาหลักฐานมาเขาว่าโอ้โหหลักฐานบานเลยมาเลย <laughs> ถูกจะช็อกเลย คือตอนแรกใหม่ๆที่ไม่ได้เจอเรื่องนี้มาเนี่ยเขาก็จะเชื่อใจผู้ชายอยู่ตลอดเวลา เชื่อใจมากเชื่อใจทุกอย่าง คือไม่ได้สนใจไม่ได้อะไรก็อยู่แบบเป็นปกติ แต่พอได้รู้เรื่องได้กลิ่นมาได้รู้เรื่องพวกนี้ระแคะระคายมาแค่นี้แหละความไว้วางใจมันหายไปหมดเลย มันจะไม่มีคำว่าไว้วางใจกันอีกต่อไปคราวนี้เกิดความหวาดระแวงเกิดขึ้น เกิดความหวาดระแวงปุ๊บเกิดความที่อยากจะจับแหละ